มือมืดขว้างระเบิดใส่เวทีนักร้องลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธุ์นักร้องสาวกับหางเครื่องโดนเข้าไปเต็มเป่าเสียชีวิตสองศพคาเวทีได้รับบาดเจ็บกันระนาวส่วนตัวนักร้องลูกทุ่งชื่อดังโชคดีกำลังเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวหลังโรงจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด สาเหตุมาจากวัยรุ่นเมาแล้วแซวหางเครื่องที่หน้าเวทีจนเกิดการชกต่อยกับเด็กคุมเครื่องไฟสารวัตรทหารรวบตัวส่งผู้ใหญ่บ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านปล่อยตัวออกมาเข้าใจว่าน่าจะกลับมาปาระเบิดเข้าใส่ด้วยความแค้น เรื่องราวตำนานคดีดังปาระเบิดเวทีลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธุ์นักร้องหางเครื่องดับสองศพจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาหนึ่งนาฬิการอยต่อค่ำคืนวันที่สิบแปดต่อเช้าวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ร้อยตำรวจตรีสุเทพอ่ำพันธ์ร้อยเวรสภอ.เมืองสมุทรปราการรับแจ้งเหตุขว้างระเบิดถล่มวงดนตรีลูกทุ่งสุริยาชินพันธุ์ที่กำลังเปิดการแสดงอยู่ในงานประจำปีวัดตำรุถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีคนได้รับบาดเจ็บและล้มตายร้อยตำรวจตรีสุเทพจึงพร้อมด้วยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่รุดไปสอบสวนที่เกิดเหตุทราบว่าชาวบ้านช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเมืองสมุทรปราการหมดแล้ว ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบหลุมระเบิดที่พื้นดินหน้าเวทีการแสดงกว้างประมาณหนึ่งฟุตลึกประมาณห้านิ้วสะเก็ดระเบิดยังฝังตามไม้พื้นเวทีเครื่องไฟหน้าเวทีแตกเกลื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายประมูลชินพันธ์หรือสุริยาชินพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหัวหน้าวงดนตรีและนางระพีพันธ์เปรมรัศมีภรรยากับลูกวงที่ปลอดภัยจากระเบิดไปสอบสวนพร้อมกับไปสำรวจคนที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปราการพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดหลายรายและมีผู้เสียชีวิตสองรายเป็นนักร้องในวงกับหางเครื่องประจำวงหนึ่งคนส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นมีนักร้องลูกทุ่งชายคนหนึ่งโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ตาซ้ายซึ่งหมอเผยว่าต้องพิการบอดสนิทและยังมีครูฝึกหางเครื่องหางเครื่องนักดนตรีและคนคุมเครื่องไฟหน้าเวทีหลายคนนอกจากนั้นยังมีลูกชาวบ้านอีกสองคนที่พ่อแม่เข้ามาชมดนตรีได้ถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บไปด้วยและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากการเหยียบกันระหว่างการแตกตื่นโกลาหลโอลหม่านวิ่งหนีหลังเกิดเหตุระเบิดแต่บาดเจ็บไม่มากจึงพากันกลับบ้านไปหมด จากการสอบสวนได้ความว่าทางวัดตำรุได้หาวงดนตรีสุริยาชินพันธุ์มาแสดงในงานประจำปีของวัดโดยการกั้นวิกเพื่อเก็บเงินบำรุงวัดรายได้แบ่งกันคือทั้งวงดนตรีได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางวัดได้ สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ การแสดงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของค่ำคืนวันที่ สิบแปด มกราคม ปรากฏว่าแฟนเพลงทั้งใกล้และไกลต่างพากันมาอุดหนุนซื้อบัตรเข้าชมการแสดงนับพันคนจนแน่นขนาด ครั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สิบ กว่าคนเมาแปะกันมาเต็มที่ได้ซื้อบัตรเข้ามาชมและค่อยๆแทรกตัวจนมาติดเวทีการแสดงโดยกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวนั้นส่งเสียงแซวหางเครื่องสาวตลอดเวลาท้ายที่สุดยังทำเครื่องไฟที่ส่องหน้าเวทีแตกจนเป็นเหตุให้มีปากเสียงกับเด็กคุมเครื่องไฟหน้าเวทีเพราะไฟหน้าเวทีดับจนมืดหมดผลที่สุดเกิดการชกต่อยกันขึ้นสารวัตรทหารและตำรวจที่รักษาการอยู่ในงานเข้าระงับเหตุจับกลุ่มวัยรุ่นสองตัวนำตัวไปส่งให้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นกรรมการวัดตำรุคุมตัวไว้รอส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในภายหลังจากนั้นการแสดงก็เริ่มกันต่อโดยสุริยาชินพันธ์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังออกมาร้องเพลงอีกหลายเพลงรวดเดียวแล้วสลับสับเปลี่ยนให้นักร้องลูกวงออกมาร้องบ้างแล้วสุริยาเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายหลังเวที ขณะนั้นเป็นเวลาราวๆเที่ยงคืนเศษการแสดงได้สิ้นสุดลงประชาชนคนดูกำลังทยอยกันออกจากเวทีการแสดงและทันใดนั้นเองโดยไม่มีใครคาดฝันระเบิดลูกหนึ่งถูกขว้างมาจากด้านข้างเวทีลอยละลิ้วไปตกที่พื้นหน้าเวทีแล้วเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวประชาชนโกลาหลโอลหม่านวิ่งหลบหนีตายกันถึงกับเหยียบได้รับบาดเจ็บระนาวยังผลให้ท้ายที่สุดนักร้องกับหางเครื่องโดนสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตสองศพและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดคนดังกล่าวสำหรับมือระเบิดรายนี้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ก่อเหตุแซวหางเครื่องและทำเครื่องไฟหน้าเวทีแตกจนเกิดการชกต่อยกับเด็กคุมเครื่องไฟแต่ปรากฏว่าวัยรุ่นที่จับกุมตัวได้สองคนแรกผู้ใหญ่บ้านและกรรมการวัดได้ปล่อยตัวไปก่อนแทนที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจจึงยิ่งแน่ใจว่าต้องเป็นวัยรุ่นคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนั้นซึ่งจะสอบสวนผู้ใหญ่บ้านและกรรมการวัดว่ารู้จักกลุ่มวัยรุ่นทั้งคู่หรือไม่เพื่อสืบหามือระเบิดรายนี้ต่อไป ในขณะที่ลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธ์กล่าวกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐด้วยใบหน้าหมองหม่นเพราะเศร้าใจที่ลูกวงถูกระเบิดเสียชีวิตถึงสองคนกับได้รับบาดเจ็บอีกนับสิบในครั้งนี้โดยหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบกระทั่งถึงรุ่งเช้าวันใหม่นักร้องลูกทุ่งกล่าวว่าวันนี้ต้องงดการแสดงที่วัดหนองปลิงเมืองกาญจนบุรีเพราะต้องอยู่จัดงานศพให้ลูกวงเสียก่อนและขอคืนเงินมัดจำให้ผู้มาติดต่อไปแสดงส่วนงานวัดคลองด่านสมุทรปราการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็ว่าจะไม่ไปแสดงเพราะหวั่นว่าจะถูกวัยรุ่นกลุ่มเดิมตามไปล้างแค้นอีก ผมโชคร้ายจริงๆทำมาหากินให้ความบันเทิงกับประชาชนแท้ๆไม่น่าต้องรับผลแบบนี้เลยลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธ์โอดครวญในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดูเหมือนว่าวงดนตรีลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธุ์จะต้องประสบพบกับเหตุการณ์ขึ้นลงขึ้นศาลหลายงานด้วยกันตั้งแต่ต้นปีกระทั่งปลายปี เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่ร้อยตำรวจตรีเกียงศักดิ์ตะสารร้อยเวรสภ.คลองหลวงขับรถตรวจความเรียบร้อยผ่านไปถึงหน้าโรงภาพยนตร์สหมิตรริมถนนพหลโยธินหมู่สามตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็ประสบเหตุผู้คนกำลังวุ่นวายจากภายในโรงภาพยนตร์ประกอบกับมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจึงรีบวิทยุเรียกเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุหลังผู้คนสงบแล้วจึงพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกทั้งปืนและมีดถึงห้าคนจึงรีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลเป็นการด่วน จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่าภายในโรงภาพยนตร์สหมิตรนั้นกำลังมีการแสดงดนตรีของวงดนตรีลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธ์ซึ่งในขณะเดียวกันที่โรงภาพยนตร์ประธานพรซึ่งอยู่ห่างออกไปราวๆหนึ่งกิโลเมตรก็กำลังมีวงดนตรีลูกทุ่งของเด่นดอกประดู่เปิดแสดงประชันอยู่เช่นกันเป็นผลให้คนดูต้องแบ่งกันไปอุดหนุนทั้งสองวงกระทั่งต่อมาเกิดข้อพิพาทระหว่างวงดนตรีทั้งสองวงขึ้นโดยเจ้าหน้าที่พบว่าในจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนั้นมีทั้งคนในวงดนตรีของสุริยาชินพันธ์และคนของวงดนตรีเด่นดอกประดู่ประกอบกับหลังจากการนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ววงดนตรีสุริยาชินพันธ์ซึ่งหยุดการแสดงชั่วคราวได้เปิดทำการแสดงต่อแต่คนของวงดนตรีทั้งสองยังคงเคลื่อนไหวเตรียมการทวงหนี้แค้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเสริมกำลังเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจลุกลามอย่างไรก็ตามสาเหตุของการปะทะในครั้งนี้ยังไม่แน่ชัดนักในขณะที่คนจากวงดนตรีสุริยาชินพันธ์บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าคนของเด่นดอกประดู่เข้ามาก่อกวนการแสดงเลยปะทะกับคนของตัวเองซึ่งพยายามรักษาความสงบในขณะที่คนจากเด่นดอกประดู่เองก็ยืนยันว่าคนในวงของตนเองนั้นเพียงคนเดียวกำลังเดินทางไปเก็บป้ายโฆษณาในบริเวณนั้นแล้วถูกล้อมกรอบส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรและใครอยู่ในข่ายกระทำผิดต้องรับโทษนั้นเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่สำหรับหัวหน้าวงดนตรีซึ่งต่างก็เป็นทั้งดาราและนักร้องดังทั้งสองคนขณะเกิดเหตุก็อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุแต่ถูกลูกน้องกันให้อยู่ภายนอกและมีรายงานว่าไม่ได้ถูกลูกหลงหรือได้รับบาดเจ็บแต่ประการใด กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องเล่าอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel